สวัสดีครับ Siripantawi นะครับ อันนี้เป็นตอนใหม่
ครับ
เราตัดสินใจนำเรื่องราวของการสร้างบ้านมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ จาก0ถึง100เลย
อืม
เราก็เลยจะเริ่มต้นเรียกว่าก้าวแรกวันนี้
ครับ
ว่าสร้างบ้านจาก0ถึง100 0เนี่ยหมายถึงว่าที่ดินเปล่าเลยนะ
ครับ
ลูกค้าไม่รู้จักเราเลย เข้ามาคุยกับเราวันแรกเนี่ยเขาคุยอะไรบ้าง
โอเค อืม
แล้วก็ไปเรื่อยๆ เราจะพาทุกท่านไปเรื่อยๆ จนบ้านเสร็จเลย
ครับ
โอเคไหมงั้นตอนนี้นะครับเป็น EP ที่1นะครับของการสร้างบ้านจาก0ถึง100นะครับ คนแรกที่เราจะต้องเชิญมาคุยหนีไม่พ้นก็คือผู้จัดการฝ่ายขาย
ครับ
คือท่านจะได้คุยกับเซลล์
ใช่เลย
ท่านไม่ต้องกลัวนะยิงเซลล์น่ารัก
ใจดีครับ
หลายคนกลัวเซลล์นะเดี๋ยวเราเชิญเข้ามาสัมภาษณ์กัน
ใช่
ว่าเอ๊ะเซลล์เขาคุยอะไรกับเราบ้างใช่ไหมเดี๋ยวเชิญพี่กุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กุ้งนะครับผู้จัดการฝ่ายขาย
ค่ะ ค่ะ
โอเคพี่กุ้ง ลูกค้าของบ้านหลังเนี้ยบ้านที่ราชพฤกษ์เนี่ยเขาติดต่อเข้ามาหาพี่กุ้งยังไง
ค่ะ เขาติดต่อมาทางเพจของบริษัททักเข้ามาค่ะทักเข้ามาเลยค่ะว่าเขาอยากปลูกสร้างบ้านเราก็เลยติดต่อกลับเข้าไปเพื่อขอเบอร์เพื่ออะไรเพื่อไปแจ้งรายละเอียดกับเขา
โทรเข้ามาทักเข้ามา โอเคก็อย่างแรกคือพี่กุ้งถามอะไรเขาบ้างเวลาลูกค้าเขาติดต่อมา
เออ ตอนแรกอันดับแรกเลยก็คือถามว่าลูกค้าอยากปลูกสร้างแถวไหน ปลูกสร้างที่ที่จะปลูกสร้างอยู่แถวไหนแล้วก็แบบบ้านที่ต้องการมีแบบบ้านในใจอยู่แล้วหรือว่าแบบบ้านที่ของเรามีอยู่ในหน้าเพจ
โอเคหรือมีแบบบ้านที่ออกเขียนแบบเขียนแบบเสร็จแล้วขออนุญาตเสร็จแล้วด้วยอยากสร้างตามนี้เลยก็ได้
ค่ะ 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 ได้เลยได้เลยได้เลย
ตรงนี้มีปัญหาอะไรไหมถ้าเกิดว่าลูกค้ามีแบบบ้านที่เขาขออนุญาตมาแล้วแล้วเขาให้เราสร้างตามนั้นเลย
ครับไม่มีปัญหาครับก็เอาแบบมาแล้วก็สามารถสร้างได้เลย
โอเค โอเคเพราะฉะนั้นจะมีแบบหรือไม่มีแบบก็ได้จะมีตัวอย่างมาอย่างเดียวก็ได้
ใช่ ใช่
ของพี่คนนี้เขามีตัวอย่างมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่าอยากได้ประมาณนี้
ใช่เลยอยากได้ประมาณนี้อยากได้พื้นที่ใช้สอยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค โอเค
เราก็ บอกเลยว่ามาแบบไหนคือเราได้หมดเลย
โอเคอะไรพี่กุ้งถามอะไรเขาอีก
เราก็ถามว่าแบบบ้านที่ต้องการที่ถือมาแล้วเราก็พื้นที่ใช้สอยที่ต้องการ
โอเค
งบประมาณอยากได้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะ
โอเค เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าติดต่อเข้ามาครั้งแรกเนี่ยได้พูดคุยกับเราเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมข้อมูลว่ามีแบบบ้านในใจไหมมีงบประมาณในใจไหมพื้นที่ใช้สอยอยากได้ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
โจทย์อื่นๆอีกเช่น จำนวนชั้น
อ่าใช่ค่ะอันนั้นอันด้วยอันนั้นด้วย
จำนวนห้อง โอเคก็คือเราคุยตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเราถามลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องการอย่างไหนอะไรยังไงเพราะว่าอย่างของเราเรามีทีมสถาปนิกที่จะรองรับตรงส่วนนี้กับลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วทางเราอะเราอยากรู้อะไรจากเขาบ้าง
จริงๆอันดับแรกที่อยากรู้ก็คือ location ก่อนเลยครับ
ทางตรงไหน
ว่าสร้างตรงไหนก่อนเลยใช่สร้างตรงไหนประเมินทางเข้าออกเบื้องต้นเนี่ยมีไหม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เปิด map ได้เลยครับจริงๆแล้ว
เปิด map Google Map
เปิด map เบื้องต้นก่อนครับว่าพอเป็นไปได้แค่ไหนแล้วก็อาจจะไปเช็คเรื่องของว่าบริเวณตรงส่วนนั้นเนี่ยเป็นที่ดินประเภทไหนอยู่สีอะไรอะไรเงี้ยก็จะส่งผลกับพื้นที่ในการสร้างครับ
จริงๆก็จริงๆก็ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็ยังไปสร้างไม่ถึง
ว่าสร้างได้แค่ไหน
ค่ะ
ครับ
อาจจะเรียกว่าครอบคลุมเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลอยู่
ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับผม
เราก็ดูเรื่องนี้ด้วย
ต้องดูด้วยครับ
ใช่
ทักมาบอกอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ลำบากหน่อย
อืม
โอเคไหม
ก็ยินดีให้ข้อมูลแหละค่ะก็ยินดีให้ข้อมูลอยู่แล้วค่ะ
อ่ะ ไอ้นี่คือ step แรก
ค่ะ
ก้าวแรกก็คือลูกค้าติดต่อเข้ามาพูดคุยกันเบื้องต้น
ใช่ ใช่
โอเคพอลูกค้าโทรเข้ามาคุยแล้วเสร็จปุ๊บก้าวที่สองของเราทำไงต่อพี่
ค่ะ เราก็เชิญลูกค้าเข้ามาที่ออฟฟิศ
ลูกค้าควรจะเข้ามาคุยกับเราที่ออฟฟิศเลย
ใช่ใช่ค่ะเพื่อให้เราได้อธิบายขั้นตอนในการทำงานไม่ว่าจะเป็นรายการวัสดุ
อืม
งวดงานแต่ละงวดงานที่เราจะ
อืม คือรายละเอียดมันเยอะจริงๆผมเห็นพี่กุ้งคุยที2-3
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงเลยลูกค้าเข้ามาเพราะว่าเราเปิดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เปิดทั้งหมดเลย
ว่าหนึ่งสองสามสี่ขั้นตอนแต่ละงวดเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วก็วัสดุ
ใช่
โครงสร้าง
ครับ
วัสดุงานสถาปัตย์ใช่ไหม
ครับ
ส่วนไหนที่จะต้องมีเพิ่มลดตรงนี้ซันรับผิดชอบไหมเวลาลูกค้าคุยใช่ไหมคุณคุยอะไรเขาบ้าง
ครับ ก็หลักๆก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่า ส่วนไหนที่จะต้องมีเก็บเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะไม่มีหรอกส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของลูกค้าอยากเพิ่มสเปคมากกว่า
อืม
ใช่
ก็จะมีอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือเรื่องของเสาเข็ม
อืม
ที่มันจะต้องขึ้นกับหน้างานว่าหน้างานคุณเหมาะกับเสาเข็มแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆแล้วเราก็จะได้บอกราคาไปก่อนเลยว่า
ซึ่ง ใช่จะได้บอกราคาไปก่อน
ถ้าเป็นเข็มตอกเท่านี้ถ้าเป็นเข็มเจาะเพิ่มเท่านี้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ใช่
ความสูงของตัวบ้าน
อืม
ถ้าเรามาตรฐานเราจะสูง50เซน
อ่าฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเกินเราคิดกี่บาท
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีจำนวนหน้าต่างอะไรพวกเนี้ย
ใช่ขนาดหน้าต่างถ้าเกิดว่าใหญ่กว่าไซส์เท่านี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งตรงเนี้ยซานจะบอกหมดเลย
ผมหมดครับ
เพราะฉะนั้นควรจะเข้ามาคุยนี่แหละมัน
ใช่ค่ะ
จะคุยง่ายกว่าลอง
ใช่ค่ะ
ใช่
คุยกันเนาะ
รายละเอียดจะได้แบบลูกค้าจะได้รู้เลยทั้งหมด
ครับ
แล้วก็รวมถึงวัสดุงานฝั่งงานสถาปัตย์
ที่จะมีการถอดทอนคืนได้เพราะว่าลูกค้าบางทีก็อยากจะไปเลือกซื้อวัสดุเองอะไรเงี้ย
กระเบื้อง
ก็มีงบ budget ตั้งไว้ให้ตั้งแต่แรกที่เห็นตั้งแต่แรกว่าจะได้คืนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ว่าถอดได้กี่บาทถ้า
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ผมไม่เอาประตูคุณได้แต่ผมได้ตังค์คืนกี่บาทอย่างเงี้ยซันก็อธิบายหมดว่าซัน
ใช่ ต้องครับ ใช่ครับ
โอเค งั้นสำคัญการเข้ามาคุยกับเรา
ใช่สำคัญใช่มากเลยค่ะ
รวมถึง ต้องปรึกษาเรื่องสินเชื่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะกรณีที่ลูกค้ามีสินเชื่อ
อ่า อืมอืม
ค่ะเราก็จะมีการแนะนำแล้วก็ถ้าอย่างในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราจะมีธนาคารธอสที่เรารองรับที่ไว้สำหรับบริการให้บริการ
อืม พี่กุ้งติดต่อไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราจะติดต่อให้เรื่อย
แล้วเราก็จะได้วางแผนเรื่องการเตรียมเอกสารกันด้วยตรงนี้ก็คือเรา
ใช่ใช่ค่ะใช่
support ให้ตั้งแต่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะเราจะบอกลูกค้าขั้นตอนว่าหลังจากที่วางมัดจำแล้วพอทำสัญญาแล้วมันจะมีระยะเวลากี่วันที่ลูกค้าจะต้องเริ่มเตรียมเอกสารในการทำสินเชื่อ
ก้าวต่อไปก็คือพอมาหาเราเรียบร้อยสิ่งที่เราจะแนะนำต่อไปก็คือให้ไปดู ผลงานของเรา
ใช่ค่ะผลงานของเราที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ผลงานที่อาจจะมีที่สร้างเสร็จของมอบแล้วก็เป็นได้
เป็นพี่ลูกค้าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยก็ไปดูพี่กุ้งก็พาไป
ใช่ค่ะ พาไปค่ะพาไปสายสองแถวมุก
ไปแถวไหนครับ พุทธมณฑลสายสองไปดูที่เรากำลังสร้างเลยแหละกำลัง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่กำลังสร้าง
รันเข้าไป
ครับ
พาเขาไปดูไง
พาไปดูค่ะก็พาลูกค้าไปดูตั้งแต่เดินตั้งแต่ชั้นบนชั้นล่างไปขึ้นชั้นบนแล้วก็ตอนนั้นกำลังเดี๋ยวขึ้นหลังคาอยู่ด้วยลูกค้าก็เห็นแล้วก็แบบได้มีการสอบถามกับวิศวกรเพิ่มเติมว่าตรงนี้คือมันต้องยังไงอะไรยังไงก็จะแบบ
อ๋อ ได้เห็นความเรียบร้อยหน้างานเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆเราเตรียมไว้ก่อน
เรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยเลยครับ
เฮ้ยลูกค้าจะเข้าแล้วอ่ะ
สวยเลยครับ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์เร็ว อ่ะหลังจากลูกค้าไปดูงานเราเสร็จแล้วทำอะไรต่อพี่
ไปดูบ้าน
ลูกค้าก็ บอกว่าขออนุญาตกลับไปดูพอดีมันมีมหกรรมสร้างบ้านอยู่ลูกค้าบอกว่าอยากขอไปดูเพื่อจะมาเปรียบเทียบดูว่าของเราเป็นยังไงแล้วก็ที่งานมหกรรมมันมีหลายหลายเจ้าหลายๆที่ค่ะอยู่แถวเมืองทอง
อืม อ๋อ
ค่ะลูกค้าบอกขอเวลาไปดูก่อน
โอเค ซึ่งจริงๆดีนะก็คือไปเปรียบเทียบก่อน
ใช่ค่ะใช่
ครับ
เปรียบเทียบให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ดูว่า เวลาเราจะเลือกบริษัทมาสร้างบ้านจริงเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูว่าเขาน่าเชื่อถือไหม ไปดูว่าไปคุยเนี่ยถูกคอไหมใช่ไหมแล้วก็ไปดูผลงานเก่านี่แหละซึ่ง
ใช่ค่ะ
พี่เจ้าของบ้านคนเนี้ยดูครบหมดเรียบร้อย
ใช่ค่ะใช่ใช่
เขาศึกษามาเสร็จเรียบร้อยว่าเอ้ยเราเป็นใครมีตัวตนไหมดูเพจดูเว็บดูเนี่ยดูช่องทางต่างๆเสร็จปุ๊บเขาเข้ามาคุยกับเราเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
คุยกันถูกคอถูกโฉลกเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูงานจริงเรียบร้อยครบ3ข้อเขาก็ยังไป
ใช่
เปรียบเทียบต่ออีก
ใช่ค่ะขอไปเปรียบเทียบก่อน
กับงานที
ที่มี่งานมหกรรมรับสร้างบ้านโดยตรงซึ่งมีหลายๆหลายๆเจ้าที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นมากๆค่ะ
โอเค โอเค
เราก็ยินดีอยู่แล้วเราก็บอกลูกค้าดีเลยค่ะเพราะให้ลูกค้าเข้าไปดูแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าอย่างของเราคือให้เห็นตั้งแต่ที่เขาไปดูจากที่คลิปของเรามาแล้วเข้ามาแล้วก็มาเจอทีมงานของเราที่เป็นตัวตนจริงๆได้พูดคุยกันทุกๆเรื่องทุกๆอย่างที่ลูกค้าต้องรู้ในการที่จะสร้างบ้าน
อืม ครับ โอ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บลูกค้ามั่นใจแล้วถูกคอคุยลงตัวทุกอย่างข้อมูลครบ
ใช่ ครบ
เห็นผลงานจริงทำอะไรต่อพี่
ค่ะ ประมาณไม่เกิน10 วันนะคะลูกค้าก็ทักเข้ามาว่าผมไปดูที่มหกรรมรับสร้างบ้านมาแล้วนะผมอยากเข้ามาที่ออฟฟิศเพื่อจะมาวางมัดจำในการที่จะแบบเริ่มปรับแบบ
อืม อืม นี่ก็คือสรุปเขาเลือกเราง้อ
กับเรา ใช่ค่ะเขาเริ่ม
หลังจากไปเที่ยวมาเรียบร้อย
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ก็ วางมัดจำนี่ต้องเสียตังค์เลยบ้าง
ก็วางมัดจำ30,000 บาท
เสียตังค์30,000 บาท
ใช่ค่ะ30,000 บาทนี่ก็ไม่ได้เป็นการที่เป็นการที่วางแล้วเสียเปล่านะคะเพราะว่ามันเป็นรวมอยู่ในราคาตัวบ้านอยู่แล้วถึงเวลาที่พอเราปรับแบบปรับอะไรเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ารู้ราคาแล้วเนี่ยราคาบ้านเท่าไหร่เราจะไปหัก
ตอนเซ็นสัญญาจ่ายงวดแรกก็หัก 30,000 ออก
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นเงินที่แบบว่าเหมือนเราเริ่มต้นเราจะทำงานแล้วนะเพราะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะต้องเข้าไป survey หน้างานปลูกสร้างอยู่แล้ว
ในมุมเราคือเราอยากเก็บนั่นแหละ
เพราะว่าเราจะทำงานแล้ว
เราจะทำงานแล้วไง
ใช่ครับ
เราทำงานเราจะออกไปสำรวจของจริงเราจะให้สถาปนิกออกแบบนะถูกปะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่เก็บเป็นไง
เราก็จะโดนทำฟรีครับ
ใช่ไหมก็จะมีคือก็อยากให้เข้าใจนะอยากให้เข้าใจว่าบางที
<laughs> ใช่ครับ
เหมือนกับใช้งานเราฟรีเลยนะ
ใช่
เราไปลงรายละเอียดแล้วแบบครบหมดเรียบร้อย
เคย โดนไหมครับ
ไม่ใช่ครั้งเดียว
ใช่
ก็ขอให้เข้าใจนะว่าแฟร์ๆกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
เมื่อท่านมั่นใจจะสร้างบ้านกับเราเนี่ยขอให้วางมัดจำกับเราเลยนะครับโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ก้าวสุดท้ายของตอนนี้ก็คือวางมัดจำแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วที่ออกไปลุยกัน ส่งพี่ต่อไป ทำอะไรฮะ
สำรวจหน้างานครับ
สำรวจหน้างานดูอะไรบ้าง
ปัจจัยก็จะมีประมาณ คร่าวๆจริงๆดูเยอะมากนะแต่ข้อหลักๆดูประมาณ3ข้อแล้วกัน
พี่ต่อก็จะถือ
จะมีฟอร์มเลยถือไปดูเพื่อเช็ค
ฟอร์ม
list ก่อนเลยว่าหน้างานนี้ประเมินเลยเป็นยังไงบ้างอันดับแรกคือสำคัญคือเรื่องของเสาเข็ม
อ่ะ
ก็เสาเข็มเนี่ยจะต้องระบุให้ได้ว่าเป็นเสาเข็มตอกหรือเสาเข็มเจาะ
โอเคคือมันจะมีสองประเภทอยู่แล้วเข็มตอกกับเข็มเจาะเข็มตอกนี่ก็จะสะเทือนหน่อย
ใช่ ใช่ครับ สะเทือนหน่อยใช่
เข็มเจาะไม่สะเทือนแต่แพงหน่อย
แพงหน่อยไม่หน่อยครับแพง
อ๋อแพง
แพงเลยใช่
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็ประนีประนอมเลือกเข็มเจาะกันนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อไม่ให้มีข้างบ้านมีปัญหาไง
ใช่
สุดท้ายถึงจะพูดคำว่าแพงเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายเพื่อเยียวยาจิตใจข้างบ้านเนี่ยผมว่า
ไม่คุ้มเลย
มันน่าจะแพงกว่านี้แล้วก็ความรู้สึกได้ผมว่าซื้อความรู้สึกได้พวกเนี้ยอะไรเงี้ย
ก็ยอมจ่ายมากกว่าเลือกเข็มเจาะแต่โอเคบางหลังก็เป็นเข็มตอกได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะใช่
ดู
เบื้องต้นจริงๆอ่ะต้องเข้าใจว่าทางทีมงานที่ทำพี่ต่อด้วยออกไปดูเนี่ยพยายามไฟให้เป็นเข็มตอกอยู่แล้วทั้งหมดแหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆอ่ะเราประเมินช่วยประเมินอยู่แล้วแหละว่าอย่าเสี่ยงเลยพี่เคสนี้ลุยเข็มเจาะดีกว่า
บ้านราชพฤกษ์จริงๆเข็มตอกได้
อืม
แต่เจ้าของบ้าน
อ่าใช่
เกรงใจข้างๆหลังเดียว
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ก็เลยเลือกเข็มเจาะ
ใช่ครับ
หลายแสนเลยนะ
ใช่
500,000 กว่า
นี่ถ้าข้างบ้านเขารู้นี่เขาต้องรักตายเลยนะ
แล้วก็จะวนกลับมาว่าตัวเงินมันซื้อความรู้สึกได้ครับแค่นั้นเลยครับ
แต่วันนั้นก็คือพี่ต่อไปสำรวจแล้วก็จะดูเรื่องนี้เลยด้วยว่าควรจะเป็นเข็มตอกเข็มเจาะ
อ่า ใช่เลย ใช่ครับ
ดูอะไรอีก
แล้วก็เรื่องของทางเข้าออกจริงๆตัวนี้ก็จะแมทกับเรื่องของเข็มตอกด้วยเพราะว่าส่วนเข็มตอกเนี่ยต้องขนเข็มเข้ามาเข็มก็คือมันจะยาวเนาะถ้าเกิด
ยาวแบบ10 เมตร10 เมตร
ประมาณ ไม่เกิน12เมตรต่อท่อนนะครับ
อ๋อโอเค
ต่อกัน
12 เมตร
ประมาณ 20เมตรก็คือถ้ามันยาวมากๆเนี่ยมันก็จะขนเข้าไม่ได้เหมือนกันอาจจะต้อง
แค่แบบ เลี้ยวหักศอก
ก็จะไปเกี่ยวรั้วชาวบ้านเขาเลย
เรียบร้อยเข้าไม่ได้
ใช่แล้วก็เรื่องของรถพวกรถขนวัสดุด้วยบางทีในการก่อสร้างก็จะมีรถขนาดใหญ่ที่ขนวัสดุเข้าหน้างานเนี่ยว่าเข้าได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็อันดับ3คือเรื่องของที่พักคนงานกับพวกที่กองวัสดุมีไหม
รถปูนอย่างเงี้ย โอเคเพราะว่าตอนที่ทำงานก็ต้องมีคนทำงาน
ครับ ถูกต้องครับ
เขาก็ต้องมีที่พัก
ครับ
ตัวของที่เราสั่งเข้าไปหน้างานเสร็จ
วัสดุ
ใช่
ก็ต้องมีที่วางที่มันแบบ
ต้องมีที่วางถูกต้อง
ถูกป้องกันไว้อย่างดี
ครับ
ไม่ให้แบบโดนน้ำโดนฝนมาก
ครับ
สนิมขึ้น
<laughs> มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่ามันเราดูแลด้วยเรามีสโคปเวลาอยู่แล้วครับว่าจะต้องได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่ต่อไปสำรวจหน้างานงั้นก็เนี่ยครับก้าวแรกของการสร้างบ้านเลยนะครับผมสรุปให้อีกทีหนึ่งหนึ่งก็
ครับ
ค่ะ
คือเขาจริงๆมาหาเราก่อนติดต่อเราเข้ามาไลน์เข้ามาก็ได้นะครับโทรเข้ามาสองก็คือพูดคุยกันที่ออฟฟิศ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อมาดูรายละเอียดทั้งหมด
รายละเอียดใช่ค่ะ
ครับ
สามก็คือไปดูผลงานเก่า
ครับ
เราแนะนำเลยว่าควรไปดู
ค่ะ
สี่ก็คือวางมัดจำ 30,000 บาทแล้วก็ห้าก็คือ
ค่ะ
สำรวจหน้างาน
สำรวจหน้างาน
ครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้ทำอะไรครับ
ออกแบบเลยครับ
ออกแบบแล้วอันนี้จะเป็นสถาปนิกแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
สถาปนิก
เดี๋ยวเรายกไป EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้เป็นก้าวแรกขอบคุณพี่กุ้งมากนะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ลูกค้าติดต่อเข้ามาหา Siripantawi เนี่ยท่านจะได้คุยกับพี่กุ้งเป็นคนแรกพี่กุ้งมีอะไรฝากลูกค้าหน่อยไหม
ขอฝาก Siripantawi กับลูกค้าทุกท่านที่อยากปลูกสร้างบ้านนะคะติดต่อมาได้ทุกเวลาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
ทุกเวลาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่กุ้งมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ฝากติดตามนะครับเป็นตอนสร้างบ้านจาก0ถึง100ของเรานะครับ Siripantawi Sharing you the finest home experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับสวัสดีครับ